โซนของเล่นนี้เหมือนกับเดอะมอลล์ยุคนั้นเลยอ่ะนี่ แม่ ไม่ธรรมดาเนี่ยมีทุกอย่างเลยอะตูคีบ เนี่ย โอ้ เนี่ยมันธรรมดาที่ไหนล่ะ ดูสิ มันสุดยอดความบันเทิงจริงๆชั้นบนเลยคืออะไรอ่ะ เอ๊ะนี่มีเกมแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ นี่คือทางขึ้นไปข้างบน เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะตรงนี้มีเล่นเกมอย่างนี้ด้วยมันคืออะไรอ่ะ นี่ชั้นบนนี้เป็นอะไรกัน โอ้ทำไมมันหลายชั้นจังวะ มันเยอะแยะเนี่ยตรงนี้ วนอยู่ แล้วชั้นบนนี้ก็เป็นสวนน้ำนะใครจะเล่นน้ำก็เข้าไปได้เลยไม่รู้เสียตังค์เปล่าใครจะเล่นน้ำก็จ่ายอยู่หน้าเคาน์เตอร์กลางเข้าสวนน้ำนะก็มีชุดให้เช่าด้วย อ่ะผมไม่ได้ไปหรอกผมกลับละเราย้ำอีกครั้งนะสวนน้ำก็อยู่ชั้นโรงหนังนี่แหละเดินมาทางชั้นโรงหนังมาทางฝั่งนี้นะ แล้วก็มีทางขึ้นไปทางนี้ครับผม ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นนึงครับก็จะอยู่บนดาดฟ้าเลย เขาอยากสระน้ำที่เล่นน้ำนะสวนน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเนี้ยขึ้นลิฟต์มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปนะผม เนี่ย ก็ซับซ้อนเลย ซึ่งถ้าคนขับรถมาก็ติดกับที่จอดรถข้างหลังเลยอะรถจอดฟรี3 ชั่วโมงไม่ต้องสแตมป์นะครับผม นี่ผมก็อยู่ชั้นหนึ่งแล้วผมซึ่งชั้นหนึ่งก็จะเป็นโซนนี่ละร้านงอนะผมมีของขายเยอะเลยครับผม นี่ ว้าว โหมีของขายเยอะเลย น่าจะขายทุกวันแหละเมื่อครั้งก่อนผมมาก็มีขายอยู่นะ ดูสิทำสดๆเลยสำหรับคนชอบมะม่วงนะเปรี้ยวๆซึ่งตรงนี้ก็ออกลานหน้าห้างเลยครับผม เราลงมาชั้นล่างนะว่าดูมีอะไรบ้าง โอ้มีลักกี้มีสุกี้ ร้านฟาสต์ฟู้ดนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวยวนเป็นร้านนั้น เป็นร้านแบบ นั่งกินนะก็เรียกอะไรอ่ะ เนี่ยร้านอาหารต่างๆเนี่ยครับผมใครที่อยู่มอชั้นบนนะแต่ว่านี่อยู่โซนชั้นล่างนะ แยกกับชั้น food court เนาะอันนี้แบบคนมีตังหน่อยครับตั้งกินชาบงชาบูสตุงเราออกมาจากชั้นใต้ดินฝั่งนี้นะก็จะมีร้านรวงอีกนะ เป็นร้านนวดร้านขายอาสัตว์เนี่ยร้านตัดผมก็มีนะครับผมนี่ ร้านอัดรูปก็อยู่ตรงเนี้ยอันนี้ร้านล้างรูปก็มีนะผมอยู่โซนข้างนอกในชั้นใต้ดินนะ ดูข้างหน้าหน้าเลยอะมาได้ส่วนตรงนี้ก็ยังมีล็อกร้านรวงนะแต่ว่าเงียบอยู่ เนี่ย เงียบไหมอ๋อจะเป็นร้านซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางลงสำหรับคนที่ อยากลงไปกินอาหารชั้นใต้ดินนะเนี่ยเป็นนั่งวีลแชร์อะไรเนี่ยก็ลงไปได้นะทางนี้เนี่ยเวียนหน่อยเนาะ แล้วก็ไปทางนี้นะผม เนี่ยครับสำหรับคลิป Imperial World สำโรงที่เพื่อนๆว่ามารีวิวให้หน่อยมาแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย